การกราบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้ในการกราบพระรัตนตรัยได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นการกราบโดยให้อวัยวะทั้งห้า ได้แก่เข่าทั้งสองข้าง มือทั้งสองข้าง และหน้าผากจรดพื้น การกราบจะต้องนั่งอยู่ในท่าเตรียมกราบคือ ผู้ชายนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง นั่งบนส้นเท้า ตัวตรง หน้าตรง สายตาทอดลงต่ำ มือทั้งสองวางบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วมือแนบชิดติดกัน ส้นเท้าทั้งสองชิดกันเรียกว่าท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิง ให้นั่งคุกเข่าปลายเท้าราบ เข่าชิด นั่งบนส้นเท้า ตัวตรง หน้าตรง สายตาทอดลงต่ำ มือทั้งสองวางบนหน้าขาทั้งสองข้าง นิ้วมือแนบชิดติดกัน เรียกว่าท่าเทพธิดา สำหรับการกราบเบญจางคประดิษฐ์นั้น มีสามจังหวะดังนี้ค่ะ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ทั้งชายและหญิงยกมือขึ้นประนมระหว่างอก ปลายนิ้วชิดกัน เบนออกจากตัวพอประมาณไม่กางศอก จังหวะที่สอง วันทา ยกมือขึ้นพร้อมค้อมตัวลงต่ำ ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือ จรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดมือลงกราบ โดยให้มือและแขนทั้งสองข้างลงพร้อมกัน มือคว่ำห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ ส่วนข้อศอกนั้น ผู้ชายให้ศอกทั้งสองข้างต่อเข่าทั้งสองข้าง ขนานไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ส่วนผู้หญิง ให้ศอกทั้งสองคร่อมเข่าทั้งสองข้างเล็กน้อย ทำทั้งสามจังหวะนี้ให้ครบสามครั้ง แล้วยกมือขึ้นจบในจังหวะที่สอง ซึ่งก็คือ ปลายหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผากและปล่อยมือลงค่ะ การกราบผู้ใหญ่ที่มีอาวุโสมากหรือผู้มีพระคุณได้แก่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ ครูอาจารย์ และผู้ที่เราเคารพนั้น ผู้กราบทั้งชายและหญิงนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า รวบมือทั้งสองลงกราบพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งค้อมตัวลง ให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม กราบเพียงครั้งเดียวไม่ต้องแบมือ หลังจากนั้นก็ใช้มือประสานกัน ดันตัวลุกขึ้นอยู่ในท่านั่งพับเพียบตามเดิม การไหว้สถาบันศาสนาได้แก่ การไหว้พระรัตนตรัยปูชนียวัตถุ และปูชนียสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา โดยมีวิธีการไหว้ดังนี้คือ ผู้ชายยืนตรงค้อมตัวลงให้ต่ำพร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้นิ้วทั้งสิบแนบชิดติดกันให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้จรดส่วนบนของหน้าผาก ส่วนผู้หญิงนั้นยืนตรงถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามที่เราถนัดไปข้างหลัง ย่อตัวลงให้ต่ำ พร้อมกับยกมือประนมขึ้นไหว้นิ้วทั้งสิบแนบชิดติดกัน ให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้จรดส่วนบนของหน้าผากค่ะ สำหรับการไหว้ผู้มีพระคุณผู้มีอาวุโสมาก และผู้ที่เราเคารพนับถืออย่างสูงมีวิธีการคือ ผู้ชายยืนตรงค้อมตัวลงแต่ให้สูงกว่าระดับการไหว้ในสถาบันศาสนาพร้อมประนมมือขึ้นไหว้ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ส่วนผู้หญิงนั้นยืนตรงถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามที่เราถนัดไปข้างหลังย่อตัวลงแต่ให้สูงกว่าระดับการไหว้ในสถาบันศาสนา พร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้วเช่นกัน แต่สำหรับการไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือ หรือผู้ที่มีอาวุโสไม่มากนัก ให้ผู้ชายยืนตรง ค้อมตัวลง แต่ให้สูงกว่าระดับการไหว้ผู้มีพระคุณ พร้อมประนมมือขึ้นไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายคาง นิ้วชี้จรดปลายจมูก ส่วนผู้หญิงนั้น ยืนตรง ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามที่เราถนัด ย่อตัวลง แต่ให้สูงกว่าระดับการไหว้ผู้มีพระคุณ พร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ ให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายคาง นิ้วชี้จรดปลายจมูก ส่วนการไหว้ผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกันนั้น ทั้งชายและหญิงมีวิธีการที่เหมือนกัน นั่นก็คือ ให้ยืนตรงประนมมือ โดยนิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายคาง นิ้วชี้จรดปลายจมูก ค้อมศีรษะลงเล็กน้อย ทั้งชายและหญิง และการรับความเคารพ หรือการรับไหว้นั้น ใช้สำหรับการรับความเคารพจากผู้มีอาวุโสน้อยกว่า โดยประนมมือระดับอก ยืนตัวตรง ค้อมศีรษะลงเล็กน้อย ทั้งชายและหญิงค่ะ การไหว้หรือการรับไหว้นั้น ต้องปฏิบัติในขณะที่มือว่างเท่านั้น หากถือสิ่งของอยู่ในมือ ผู้ชายให้ใช้วิธีการคำนับ ผู้หญิงให้ใช้การค้อมศีรษะ